สัปดาห์ที่ 7 มีนาคมถึง 10 มีนาคมครับแน่นอนครับตอนนี้นะครับ สัญญาณทองคำมีสัญญาณกลับตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากการนับตอนนี้มีลูกบอลเฉพาะฝั่งสีเขียวเท่านั้นไม่มีลูกบอลสีแดงเลยนั่นแปลว่าเราต้องมีมุมมองในฝั่งขึ้นนะครับตอนนี้ RSI overbought แล้วด้วยนะครับนั่นแปลว่าตอนนี้มีโอกาสที่จะเข้าสู่ Market Cycle ฝั่งขึ้นหรือนับ 0 1 3 4 5 ในฝั่งขึ้นตรงนี้นะครับนะเราลองกันมาแล้วงั้นตอนนี้ถ้าจะมีจังหวะย่อใดๆนะครับนะก็ wave 2นะครับจะลงได้ไม่เกิน 1835 ถึง 1825 นี่คือแนวรับในรอบนี้ไม่ควรจะไหลหลุดตรงนี้นะแต่จุดที่เป็น critical จริงๆที่ห้ามเลยนะครับก็คือ low ของอันเดิมหรือจุดตั้งต้นของฐานอันนี้ไม่ใช่เลข0แล้วนะต้องใช้ low นี้นะครับนั้นจุด critical ใน week หน้าอยู่ที่ 1814 ครับส่วนจุดที่มีความเป็นไปได้ของการย่อนะครับอยู่ที่ 1835 1825 ผ่านมาแล้วครับ1สัปดาห์ทองคำเกิดอะไรขึ้นบ้างครับทองคำสัปดาห์ก่อนจบไปตรงที่ภาพบริเวณนี้นะผมบอกทุกคนว่าทองคำเนี่ยฝั่งขึ้นยังคงได้เปรียบนะครับถ้าจะมีการย่อใดๆนะจะมีแนวรับอยู่2โซนที่น่าสนใจโซนที่เรียกว่าไม่ควรจะหลุดนะครับอยู่ที่บริเวณ 1835 ถึง 1825 โซนนี้เรียกว่าโซนไม่ควรจะหลุดส่วนโซนที่ห้ามหลุดเด็ดขาดจะอยู่ที่ฐานบริเวณ low เดิมตรงนี้นะครับอยู่ที่ 1814 นะครับซึ่งทองคำเนี่ยก็หลังจากที่ ขึ้นไปชนแนวต้านสำคัญนะครับก็ย่อลงมานะครับแล้วการย่อรอบนี้นะครับก็หลุดโซนที่เรียกว่าไม่ควรจะหลุดนะครับไม่เป็นไรนะครับนะก็หลุดโซนแต่โซนที่ห้ามหลุดนะครับ1814 ก็ถือว่ายังรักษานะครับลายบริเวณนี้ไว้ได้ดีนะครับเพราะว่าลงมาต่ำสุดที่บริเวณ 1815 ครับเราบอกห้ามหลุด 1814 เนาะมันลงมาที่ 1815 โลสุดแล้วก็สามารถตีกลับวกขึ้นมาได้จนถึงปัจจุบันณตรงนี้ก็สามารถขึ้นทำไฮสูงขึ้นกว่าเดิมได้ก็แปลว่าฝั่งขึ้นยังคงได้เปรียบนั่นแหละแล้วก็ย่อลงมาไม่หลุดโซนที่เราได้ให้เอาไว้นะครับคราวนี้สัปดาห์หน้าครับสัปดาห์ที่ 13 ถึง 17 มีนาคมครับทองคำรูปแบบนี้เป็นยังไงอาจารย์ครับเห็นไหมครับ RSI Oversold ครับแล้วกลับมาเป็น Overbought ครับแบบนี้อาจารย์มองอย่างไรครับนะ AO สูงขึ้นอย่างนี้ AO ต่ำลงอย่างนี้ <laughs> มองเป็นไงมองว่าตรงนี้เป็นการนับ cycle ใหม่หรือมองว่าตรงนี้เป็น cycle เดียวกันนะครับแล้วตอนนี้อยู่ wave 3แล้ว ฝั่งไหนได้เปรียบกันนะครับนะแล้วเป้าหมายของ wave 3ถึง wave 5อยู่ตรงไหนบ้าง และที่สำคัญที่สุดมากๆเลยครับในสัปดาห์ที่จะถึงเนี่ยครับแนวรับตรงไหนที่ห้ามหลุดเด็ดขาดทุกๆกรณีสำหรับคนที่จะ run trend ในทองคำนะครับแนวรับไหนที่ห้ามหลุดอันนี้สำคัญมากๆเนาะใครสนใจอยากฟังแผนประจำสัปดาห์ครับ แล้วก็ใช้งาน indicator ตัวนี้ได้ฟรีนะสามารถเปิดพอร์ตเข้ามาครับขอใช้งาน indicator ตัวนี้ได้เลยแล้วก็ฟังแผนประจำสัปดาห์ได้ฟรีนะครับ กำลังเรียนสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมครับทุกคนอาจารย์ขอบอกว่าเนื้อหาที่คุณกำลังเรียนอยู่นี้นั้นนะครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในอีกหลายๆเนื้อหาครับที่อาจารย์จะมาทยอยอัปเดตให้ทุกคนได้เรียนเรื่อยๆทั้งหมดนี้ฟรีครับเพียงแค่เปิดพอร์ตผ่านการแนะนำของอาจารย์จิมง่ายๆแค่นั้นเองครับนอกจากเนื้อหาการเรียนแล้วนะครับยังมี service ต่างๆให้ใช้งานฟรีอีกมากมายครับเช่นพวก alert message ต่างๆครับคอยเตือนภัยเวลาที่ตลาดดีหรือว่าตลาดแย่นะครับทั้งหมดนี้ก็ฟรีอีกเช่นกันครับมาเรียนรู้ไปพร้อมกันแบบยาวๆต่อเนื่องได้เลยครับอยากเรียนต่อใช่ไหมครับ เพียงแค่สแกน QR Code ตรงนี้ครับ หรือพิมพ์คำว่า www.openaccount.trade ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับอ้าวเข้าไปเรียนต่อได้แล้วครับผม พบกันนะครับ สวัสดีครับ